สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิร์นิมาอานันท์ ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเวลานี้ซาอุดิอาระเบีย ทูเคีย และอียิปต์นั้นมีแผนเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS และก็บอกว่าหากพวกเขายื่นใบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก็อาจจะมีการหารือและให้คำตอบในการประชุม summit ปีหน้าที่ประเทศแอฟริกาใต้ ทางด้านปริมาอานันต์นั้นบอกนะครับว่าเวลานี้ ประเทศต่างๆแสดงความสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS และกำลังเตรียมการสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งก็เชื่อว่านี่คือก้าวย่างที่ดีและการขยับขยายดูเป็นเรื่องที่ดีเสมอ แน่นอนว่ามันจะช่วยส่งเสริมอิทธิพลของโลกมากยิ่งขึ้น ประเทศสมาชิกกลุ่ม BRICS ซึ่งเดิมนั้นประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ มีประชากรรวมกันคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก และมีขนาดเศรษฐกิจรวมกันคิดเป็นสัดส่วนเกือบหนึ่งในสี่ของ จี ดี พี โลก จุดประสงค์ต่างๆของทางด้านกลุ่มนั้นรวมไปถึงส่งเสริมสันติภาพ ด้านความมั่นคง และการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศ และสนับสนุนพัฒนาการของมนุษยชาติ ทางด้านปริมาอานันต์นั้นเนี่ยครับบอกว่าประเด็นการขยับขยายนั้นได้ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือระหว่างการประชุม summit BRICS ในปีนี้ซึ่งจัดที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน ประธานฟอรัมของ BRICS นะครับปริมาอานันต์นั้นเนี่ยยังบอกนะครับว่า บราซิลรัสเซีย อินเดียนะครับ จีนและก็แอฟริกาใต้นั้นแสดงความหวังว่าการเข้าร่วมของซาอุดิอาระเบีย ทูเคียและอียิปต์จะไม่ใช้เวลานานนัก เนื่องจากว่าประเทศเหล่านี้มีส่วนร่วมในกระบวนการเหล่านี้อยู่แล้ว แม้มีข้อสงสัยว่าทั้งสามชาติจะเข้าร่วมกลุ่มในเวลาเดียวกันหรือไม่ แต่ก็หวังว่าประเทศต่างๆเหล่านี้จะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ในเวลาอันสั้น เนื่องด้วยบรรดาผู้แทนของสมาชิกหลักทั้งหมดสนใจขยับขยาย เพิ่มสมาชิกใหม่ ดังนั้นน่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ข่าวคราวเกี่ยวกับการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ของสามชาติมีขึ้นหลังจากที่อิหร่านและก็อาร์เจนตินาเพิ่งยื่นใบสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มช่วงปลายเดือนมิถุนายน โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านยกย่องกลุ่ม BRICS ว่าเป็นกลไกที่สร้างสรรค์อย่างมากพร้อมมีมุมมองต่างๆที่กว้างขวาง แม้กลุ่ม BRICS ไม่ใช่พันธมิตรอย่างเป็นทางการในเหตุผลทางด้านการทหารและเศรษฐกิจ แต่บ่อยครั้งชาติสมาชิกแสดงจุดยืนเป็นหนึ่งเดียวกัน คัดค้านฉันทามติของชาติตะวันตก ยกตัวอย่างเช่น ไม่มีใครในกลุ่ม BRICS ที่โหวตร่วมกับสหรัฐและพันธมิตรมีมติประณามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน ณที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแถมนับตั้งแต่นั้นมาจีนและอินเดียยังได้ยกระดับความเชื่อมโยงการค้าของพวกเขากับรัสเซียมากยิ่งขึ้นระหว่างการประชุมร่วมพวกผู้นำกลุ่ม BRICS เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็เปิดเผยนะครับว่าสมาชิกห้าชาติกำลังดำเนินการจัดตั้งทุนสำรองระหว่างประเทศใหม่บนพื้นฐานระบบตะกร้าเงินของประเทศสมาชิกลดการพึ่งพาระบบการเงินของตะวันตกนอกจากนั้นแล้วผู้นำของรัสเซียยังเปิดเผยว่ารัฐสมาชิกของกลุ่ม BRICS อยู่ระหว่างการพัฒนากลไกทางเลือกที่มีความน่าเชื่อถือสำหรับการชำระเงินระหว่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เว็บไซต์ Global Times ของจีนนั้นรายงานนะครับว่าบรรดาผู้ค้าทั้งหลายในกลุ่ม BRICS ต่างมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะใช้สกุลเงินท้องถิ่นและกลุ่มในกลุ่มประเทศของตนเองโดยเฉพาะเงินหยวนเป็นอีกสกุลหลักในการเจรจาทำธุรกรรมการค้าข้ามพรมแดนระหว่างกันโดยเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามมองหาทางเลือกอื่นนอกจากสกุลเงินดอลลาร์ที่จะนำมาใช้เป็นตัวกลางชำระหนี้ระหว่างประเทศภายในกลุ่ม BRICS นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเมื่อมีการเปิดเผยกันว่าซาอุดิอาระเบียทูเคียและก็อียิปต์นั้นมีแผนจะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ก็ต้องรอดูนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมีการประชุมประเทศกลุ่ม BRICS เนี่ยนะครับที่แอฟริกาใต้นั้นจะมีการอนุมัติรับสมาชิกใหม่เข้าร่วมหรือไม่ นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ